โครงการสร้างเสร็จพร้อมอยู่ในวันนี้ คิดเรื่องอยู่จะพามาดูทาวน์โฮม 2 ชั้น ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิ ในโซนของกิ่งแก้วลาดกระบัง ที่มีส่วนกลางอย่างสระว่ายน้ำและก็สวนหย่อมสนามเด็กเล่นมาให้ครับ กับโครงการ Pleno บางนาอ่อนนุชจาก AP ครับ
โครงการนี้ตั้งอยู่ในซอยกิ่งแก้ว 37 นะครับ เข้ามาในซอยประมาณ 2 กิโลเมตรครับ ลักษณะของโครงการเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นนะครับ บนที่ดินขนาด 39 ไร่ครับ มีจำนวนยูนิตพักอาศัย 423 ยูนิตนะครับผม ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านกว่าๆครับ ของจริงจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
โดยก่อนอื่นนะครับผมจะขอพูดถึงถนนบริเวณก่อนทางเข้าด้านหน้าโครงการนะครับ ถนนส่วนนี้นะครับจะเป็นถนนของทาง AP นะฮะที่มีความยาวประมาณสัก
ครับ
600-700 เมตร เพื่อไปเชื่อมกับซอยกิ่งแก้ว 37 นะครับ
ครับผม
ซึ่งพอการที่ถนนของ AP เขามีส่วนบุคคลแบบนี้นะฮะเขาก็เลยปรับของสภาพถนนให้เป็นพื้นคอนกรีตเรียบๆนะฮะแล้วก็จะมีการลงทัศนียภาพสองฝั่งข้างทางเก้ง
ก็คือปลูกต้นไม้เอาไว้
ปลูกต้นไม้เอาไว้ ซึ่งต้นไม้ตรงเนี้ยจะเป็นส่วนของ buffer ที่กันคนพื้นที่ภายนอกไม่ให้เข้ามาในถนนส่วนบุคคลด้วยนะครับ
ครับ
แล้วพอถนนสุดแล้วเนี่ยจะมาเจอกับวงเวียนขนาดใหญ่
ครับ
ซึ่งวงเวียนตรงนี้จะเป็นจุดแจกทางเข้า 2 โครงการของทาง AP ก็คือเซ็นโทรที่เป็นส่วนของบ้านเดี่ยว แล้วก็ส่วนของ
ครับผม
Pleno บางนาอ่อนนุชที่วันนี้เราจะพามาดูกันครับ
ใช่ ครับซึ่งด้านหลังตรงนี้ครับก็คือซุ้มประตูของโครงการ Pleno บางนาอ่อนนุชนั่นเองนะครับลักษณะเนี่ยจะเป็นซุ้มประตูขนาดใหญ่แบบนี้เลยคุณผู้ชมมีทางเข้าออกแยกกัน2ฝั่งแบบนี้นะครับพื้นบริเวณนี้เขาจะทำเป็นพื้นแบบคอนกรีตสแตมป์ก็จะได้ดูสวยงามเรียบร้อยหน่อยระบบรักษาความปลอดภัยนะครับจะมีป้อมรปภ.ดูแลความปลอดภัยตลอด
ครับ ใช่
24 ชั่วโมงเลยนะครับโดยประตูทางเข้าตรงนี้นะครับจะเป็นประตูเหล็กรางเลื่อนซึ่งก็จะค่อนข้างมิดชิดนะกว่าพวกไม้กั้นกระดกทั่วไปนะคุณผู้ชมแล้วก็ลูกบ้านนะครับเวลาเข้าออกเนี่ยนะครับก็จะเข้าโดยระบบ
ครับ ใช่
Easy Pass ครับส่วนคนทั่วไป Visitor ก็จะมีการแลกบัตรตามปกตินะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีกล้อง CCTV นะครับติดตั้งอยู่ตรงซุ้มประตูทางเข้าตรงนี้ด้วยส่วนด้านในก็มีติดตั้งเหมือนกันแต่ว่าจำนวนเท่าไหร่เนี่ยทางโครงการเขายังไม่ได้ระบุมานะครับผมส่วนรั้วรอบโครงการก็จะสูงอยู่ที่
ครับ
2.5 เมตรครับซึ่งนอกจากระบบรักษาความปลอดภัยส่วนนี้แล้วนะครับบ้านแนวราบของ AP ในยุคหลังๆมาเนี่ยเขาเริ่มมีการนำเทคโนโลยีที่ชื่อว่าคัดสรรครับเข้ามาใช้ในโครงการด้วยนะครับซึ่งคัดสรรนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่จะให้ลูกบ้านดาวน์โหลดนะครับเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวและความสะดวกสบายเนี่ยแหละครับยกตัวอย่างฟังก์ชันหลักๆนะครับ เช่น Smart Notification อันนี้จะแจ้งเตือนลูกบ้านเวลาที่มีคนมาหานะครับ โดยจะเป็นการแจ้งบอกทะเบียนรถผ่านในแอปพลิเคชันนี้แหละครับ ถัดมาก็เป็นฟังก์ชันของ e-stamp อันนี้เป็นการประทับตราผ่านแอปพลิเคชันได้เลย หรือว่าจะเป็นฟังก์ชันของ Car Directory ครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันของการค้นหาทะเบียนรถที่มาจอดซ้อนหน้าบ้านเรานะครับ ผมสามารถแจ้งทะเบียนรถเนี่ยผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็ให้นิติบุคคลหรือว่ารปภ.ไปแจ้งเพื่อนบ้านให้มาเลื่อนรถได้ครับ สะดวกทีเดียวนะครับ แต่นี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างบางส่วนนะครับ จริงๆมีอีกหลายฟังก์ชันเลยครับ คุณผู้ชมสามารถมาสอบถามเพิ่มเติมที่โครงการได้ครับ
คุณผู้ชมครับถนนหลักของโครงการนี้นะครับจะมีความกว้างประมาณสัก 12 เมตรก็คือที่อยู่ด้านข้างเราตรงนี้นะฮะแล้วก็พอเราเข้าไปข้างในนิดนึงเนี่ยความกว้างจะลดลงเหลือประมาณสัก
ครับ
9 เมตรครับ
ครับ
พื้นที่ส่วนกลางหลักๆของโครงการนี้ตำแหน่งจะอยู่ด้านหน้าของโครงการอยู่ใกล้ๆกับซุ้มทางเข้าออกเมื่อกี้เลยนะฮะ
ใช่
ก็ตรงนี้จะมีพื้นที่ของ landscape สวนหย่อม
ครับ
คลับเฮาส์สระว่ายน้ำต่างๆข้อดีของการที่อยู่ด้านหน้าโครงการก็คือตำแหน่งเนี้ยเวลาลูกบ้านแปลงไหนก็ตามเวลากลับเข้ามาบ้านเราจะเห็นพื้นที่สีเขียวสีฟ้าของสระว่ายน้ำ
เรียกว่าเหมือนปรับบรรยากาศก่อนเจอพื้นที่สีเขียวสวยๆก่อน
ปรับอารมณ์ ใช่ปรับอารมณ์เวลาเรากลับบ้านมาให้รู้สึกว่าถึงบ้านแล้วผ่อนคลายนะฮะซึ่งข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับลูกบ้านใครที่เลือกแปลงตำแหน่งที่ลึกๆหน่อยเนี่ยระยะของตำแหน่งส่วนกลางตรงนี้อาจจะไม่ใช่ระยะที่เดินมาใช้งาน
สดชื่นครับ ครับ
นะฮะอาจจะต้องปั่นจักรยานมาขี่มอเตอร์ไซค์มาหรือว่าขับรถยนต์มานะครับ
ครับอย่างพื้นที่สวนตรงนี้เนี่ยนะครับผมตำแหน่งเขาก็อยู่อย่างที่พี่ปั้นบอกแหละครับจัดออกมานะครับเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่คือเฉพาะตรงเนี้ยก็คือขนาดประมาณสัก1ไร่กว่าๆแล้วนะครับผมเขาจัดออกมาเป็นปูสนามหญ้านะครับมีต้นไม้เป็นไม้พุ่มมีต้นไม้ใหญ่ไว้ให้ร่มเงาแล้วก็จะมี
ครับ เป็น jogging track นะวิ่งออกกำลังกายรอบๆได้
jogging track ใช่ วิ่งออกกำลังกายหรือจะมาเดินเล่นก็ได้นะครับและอย่างตรงนี้เนี่ยก็จะมีสนามเด็กเล่นอยู่ด้วยก็คือพาลูกๆหลานๆมาวิ่งเล่นได้เพราะว่าพื้นตรงบริเวณนี้เขาทำเป็นสีสันแล้วก็ปูเป็นพื้นยางให้เรียบร้อยแล้วเวลาหกล้มอะไรเงี้ยจะได้ไม่บาดเจ็บมากนะครับผมแล้วก็ที่อยู่ใกล้ๆกันเลยตรงนี้เป็นคลับเฮาส์ของโครงการครับ
ใช่ คุณผู้ชมครับ Pleno เนี่ยเป็นบ้านสไตล์ของ modern house ใช่ไหมครับซึ่งนอกจากความ modern ของตัวหน้าบ้านแล้วนะครับผมยังเห็นการตกแต่งเนี่ยในส่วนของซุ้มทางเข้าออกของโครงการแล้วก็ส่วนของอาคารคลับเฮาส์ด้วยนะครับซึ่งใน2ส่วนนี้แต่ละโครงการของแบรนด์ Pleno เองเขาก็ทำออกมาไม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าแต่ละโครงการเนี่ยเขาจะได้ปรับเปลี่ยนหน้าตาให้มันมีความ modern ทันสมัยยิ่งขึ้นตามกาลเวลานะครับและนอกจากนี้นะครับ pattern ของลายอาคารเนี่ยก็จะเป็น signature เฉพาะโครงการนี้เท่านั้นด้วยครับโดยส่วนของอาคารคลับเฮาส์นะครับเขายังเน้นเส้นสายแนวตั้งแล้วก็เส้นโค้งของกรอบอาคารนะครับให้ล้อไปกับส่วนของซุ้มประตูทางเข้าด้านหน้าและใช้โทนของสีขาวเป็นหลักให้ดูสว่างโดดเด่นครับโดยทำออกมาเป็นอาคาร1ชั้นที่ยกระดับพื้นขึ้นมาประมาณ1เมตรกว่าๆเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวเวลามาใช้งานเพราะว่าระดับสายตาเนี่ยจะอยู่สูงกว่าพื้นถนนครับ
โดยส่วนของ Club House นะครับเขาจะมีการทำพื้นที่แรมตรงนี้ไว้ให้ด้วยคุณผู้ชมเผื่อไว้สำหรับผู้สูงอายุหรือว่าเด็กๆที่ใช้รถเข็นนะครับจะได้ขึ้นมาใช้ Club House ตรงนี้ได้นะครับพอเดินขึ้นมาเนี่ยนะครับเราเจอกับสระว่ายน้ำครับรูปร่างเนี่ยจะเป็นแบบ free form เลยนะครับผมเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือความกว้างคูณยาวโดยประมาณเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ8คูณ21 เมตรนะครับแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำเด็กอยู่บริเวณนี้จะสังเกตว่าช่วงบ่ายเนี่ยจะได้ร่มเงาจากชายคาตรงนี้พาดไปตรงสระว่ายน้ำเด็กด้วยจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปมาเล่นน้ำได้นะแล้วก็ด้านข้างของสระตรงนี้นะครับจะมีพื้นที่นั่งเล่นเป็น daybed ไว้ให้ด้วยแต่ว่าตรงนี้จะอยู่กึ่งๆ outdoor นิดนึงเพราะว่าชายคาตรงส่วนนี้เขาจะทำเป็นระแนงเหล็กนะครับก็สามารถรับแดดได้ใครอยากมานอนอาบแดดหรือว่าช่วงเย็นๆอากาศดีๆมานอนดูท้องฟ้าก็ได้นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งของ Club House นะครับจะเป็นโซนของนิติบุคคลเขานะครับซึ่งใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีห้องน้ำแยกชายหญิงไว้ให้ด้วยครับ
สำหรับบ้านในโครงการนี้นะครับจะมีแบบเดียวเท่านั้นก็คือทาวน์โฮม2ชั้น หน้ากว้าง 5.5 เมตรครับบนที่ดินเริ่มต้น 17.5 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย 106.85 ตารางเมตร จัดฟังก์ชันออกมาเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถครับ
คุณผู้ชมครับการวางผังบ้านของโครงการนี้ส่วนใหญ่เขาจะวางแนวหน้าบ้านหลังบ้านเนี่ยไปทางทิศเหนือใต้
ครับ
ซึ่งเป็นทิศที่สอดคล้องกับทิศทางลมในประเทศไทยเรานะครับผมอย่างถ้าสมมุติเราเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ประตูหน้าบ้านกับประตูหลังบ้านเนี่ยลมเนี่ยจะพัดเข้ามาในบ้านเราได้มากขึ้นนะครับผมอย่างตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้าน standard นะครับผมก็คือเป็นบ้านเปล่าๆเราจะพามาดูส่วนจอดรถก่อนคือส่วนจอดรถเนี่ยนะครับเขาจะมีการทำ
ครับ
slope พื้นขึ้นมานิดหนึ่งคุณผู้ชมจนมาถึงตรงนี้จะเป็นพื้นที่จอดรถก็จะเป็นประตูนะครับประตูเหล็กสีดำเวลาเปิดเราจะเปิดเป็นบานพับเข้าไปสองข้างแบบนี้
ตรงนี้ แบบนี้นะครับ
พอเข้ามาครับก็จะจอดรถได้เต็มๆ2คันนะครับผมหน้ากว้าง 5.5 เมตรนะครับลักษณะของพื้นเนี่ยโครงสร้างก็จะเป็นพื้น on ground นะครับแล้วก็จะเป็นพื้นผิวคอนกรีตแบบนี้เลยครับ
ครับผมในส่วนที่จอดรถเนี่ยทางโครงการเนี่ยไม่ได้มีส่วนของชายหลังคาที่บังแดดบังฝนไว้ให้นะครับแต่ว่าทางนิติบุคคลแจ้งว่ามี option ให้ 2 ตัวเลือกนะครับซึ่ง
ครับ
option แรกเนี่ยจะเป็นส่วนของหลังคามาตรฐานที่ทางโครงการเนี่ยเขามีจำหน่ายเพิ่มเติมนะฮะส่วน option ที่
อ๋อครับ
2 คือถ้าเราอยากจะต่อเติมในรูปแบบของเราเองก็สามารถทำได้เพียงแต่ว่าต้องเอาแบบเนี่ยไปให้ทางนิติเขาดูก่อนนะฮะเพราะว่าเขาอยากให้ทางทิศทางของการต่อเติมโครงหลังคาหน้าบ้านเนี่ยเป็นในทิศทางเดียวกันนั่นเอง
ครับ จะได้ดูสวยงามนะครับ
ใช่ครับผมซึ่งอันนี้เป็นส่วนของบ้านมาตรฐานในโครงการซึ่งด้านในเนี่ยเป็นบ้านที่เตรียมส่งมอบยังไม่ได้มีการตกแต่งนะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูส่วนของบ้านตัวอย่างนะฮะซึ่งมีไอเดียการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ว่าเขาอยู่อาศัยกันยังไงตามไปดูกันเลยครับ
ครับ ครับ ไปดูครับ มาดูประตูทางเข้าบ้านก่อนนะครับผมประตูเนี่ยนะครับเขาทำเป็นประตูกระจกบานเลื่อนตอนเดียวคุณผู้ชมก็คือจะเลื่อนออกไปแบบนี้ส่วนบานนี้จะเป็นบาน
ครับ ก็คือ
fix
บานฟิกนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ตำแหน่งของตัวล็อกเนี่ยนะครับจะมี2อันก็คือจุดหนึ่งจะอยู่ที่มือจับตรงนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะอยู่ตรงกลางอันนี้ก็ถือว่าเป็น
ครับผม ตรงนี้
safety อีกชั้นหนึ่งนะแล้วก็การที่เขาทำเป็นประตูกระจกแบบนี้คุณผู้ชมอันนี้มีข้อดีในเรื่องของการรับแสงธรรมชาติเนื่องจากทาวน์โฮมเนี่ยนะครับตำแหน่งของการเปิดรับแสงถ้าไม่ใช่บ้านมุมนะคือบ้านหลังทั่วๆไปเนี่ย
ครับ ฝั่งด้านหน้า
จะจากด้านหน้ากับด้านหลังบ้านดังนั้นการทำประตูกระจกแบบนี้มันทำให้บ้านภายในเรารับแสงธรรมชาติตอนกลางวันได้มากขึ้นนะครับผมแต่ถ้าใครอยากได้ความเป็นส่วนตัวก็สามารถติดผ้าม่านเพิ่มเติมแบบนี้ได้นะครับผมถัดมาครับพอเดินเข้ามาภายในบ้านจุดแรกที่จะเจอจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นรับแขกตรงนี้นะครับบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาวางเป็นโซฟา2ตัวแต่ด้วยพื้นที่อ่ะมันเยอะกว่านี้อ่ะ
ก็ด้านหลัง ครับผม ครับ มันยังขยายได้นะ
มันใส่เป็นแบบโซฟารูปตัว L ก็ได้นะครับผมแล้วก็ระยะดูทีวีตรงนี้มันประมาณ4เมตรดังนั้นเนี่ยนะครับพื้นที่ตรงนี้มันจัดได้ยืดหยุ่นคุณผู้ชมวางโต๊ะตรงกลางตรงนี้ก็ได้เผื่อแขกไปใครมาก็เอาอาหารมาเสิร์ฟเอาน้ำมาเสิร์ฟก็มีพื้นที่วางของ
ใช่ ครับ ป๊อปคอร์นกับน้ำมานั่งก็ดูทีวีตรงนี้
โอ้โหอันนี้กาดูทีวีเต็มที่เลย
ใช่
นะแล้วก็ตรงนี้ครับพอวางของในตรงนี้ได้เนี่ยเรายังมีระยะเหลือให้เดินสบายๆตรงนี้อีกนะครับฝั่งนี้เนี่ยจะเป็น ผนังทึบคุณผู้ชมที่ด้านหลังก็จะเป็นบันไดขึ้นไปชั้น 2 ซึ่งผนังตรงนี้เขาจะมีการวางพวกงานระบบของทีวีอะไรไว้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมจะติดทีวีตรงผนังตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะวางทีวีบน sideboard ก็ได้นะครับแต่ sideboard ของบ้านตัวอย่างที่ทำให้ดูเนี่ยเขาจะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้แล้วก็อยู่เตี้ยนิดนึงด้านล่างเนี่ยสามารถใส่พวกรองเท้า slipper อะไรต่างๆได้แต่ในความเป็นจริงคุณผู้ชมผมแนะนำว่าตรงนี้พื้นที่มันมากพอสมควรเราจะวางเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ชิ้นใหญ่กว่านี้ได้นะครับให้เป็น sideboard ที่หนากว่านี้หน่อยสามารถเก็บของอะไรเพิ่มเติมได้นะส่วนพื้นที่ด้านข้างตรงนี้นะครับอันนี้จริงๆก็เป็นผนังทึบแหละแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ใต้บันไดด้วยโครงการนี้เขาเลยออกแบบให้เป็นพื้นที่เก็บของด้วยซึ่งถ้าไปดูบ้าน standard นะครับตรงนี้จะมีตำแหน่งของประตูเล็กๆบานหนึ่งครับสามารถเปิดมาแล้วก็เอาของที่เราไม่ค่อยได้ใช้เอาไปเก็บด้านใต้บันไดได้นะครับแต่ในความเป็นจริงนะครับเราควรจะเว้นพื้นที่ตรงนี้ไว้นิดนึงเผื่อสำหรับการเปิดปิดประตูของส่วนเก็บของตรงนี้ครับ
ส่วนถัดมานะครับเป็นฝั่งด้านหลังบ้านแล้วนะครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าบ้านแบรนด์ Pleno เนี่ยเป็นแบรนด์บ้านสำหรับครอบครัวเริ่มต้นเป็นตัวสตาร์ทสุดนะฮะพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเขาเลยไม่ได้เยอะมากประมาณ100ตารางเมตรนิดๆนะครับผมว่าสิ่งที่ให้ความสำคัญมากๆคือควรมีเรื่องของพื้นที่เก็บของนะฮะอย่างบ้านตัวอย่างมุมนี้นะฮะฝั่งด้านหลังเนี่ยผมแนะนำว่าที่เขาติดกระจกเงาแบบนี้อาจจะทำให้พื้นที่ดูกว้างแต่ในความเป็นจริงในการใช้ชีวิตเนี่ยผมว่าอาจจะทำเป็น built-in ตู้ชั้นวางหนังสือเพิ่มเติมก็ได้ตรงนี้จะได้พื้นที่ใช้สอยแนวตั้งเต็มพื้นที่เลยนะฮะแล้วก็ฝั่งด้านหลังเนี่ยอย่างบ้านตัวอย่างเขาทำให้ดูว่าอีกไอเดียหนึ่งก็คือทำเป็น shelf ชั้นวางของแบบนี้ไม่ต้องมีตู้หน้าบานปิดก็ได้นะครับก็จะได้พื้นที่เก็บของเพิ่มขึ้นอาจจะเป็นพื้นที่วางของเล่นพัฒนาการของลูกๆหรือจะเป็นวางของสะสมของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ยังติดกับส่วนของพื้นที่โต๊ะรับประทานอาหารในบ้านด้วยนะฮะซึ่งบ้านตัวอย่างเขาจัดมาให้ดูแบบ4ที่นั่งนะฮะเป็นโต๊ะวงรีแบบนี้ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราอาจจะเลือกเป็นโต๊ะแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้ซึ่งพอเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมันจะทำให้สามารถนั่งได้ถึง6คนเผื่อวันไหนเนี่ยเรากรณีเราเชิญคุณปู่คุณย่ามากินข้าวที่บ้านเนี่ยตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่เพียงพอรองรับนะครับและเนื่องจากบ้านตัวอย่างหลังนี้นะครับเป็นส่วนของแปลงริมหรือว่าแปลงมุมนั่นเองนะครับสิ่งที่จะได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยกรณีที่ใครมีงบเยอะหน่อยนะครับก็คือเรื่องของช่องแสงธรรมชาติฝั่งด้านข้างบ้านแบบนี้นะครับแล้วก็พื้นที่ด้านข้างบ้านด้วยซึ่งตรงนี้นะฮะจะแล้วแต่แปลงด้วยว่าพื้นที่ด้านข้างบ้านเนี่ยจะกว้าง2เมตรหรือ3เมตรต้องไปดูที่ผังโครงการนะครับซึ่งพอเรามีพื้นที่ด้านข้างบ้านแบบนี้นะฮะเวลาการใช้งานน่ะมันจะเชื่อมต่อกับส่วนของรับประทานอาหารนะครับเผื่อถ้าวันไหนบรรยากาศดีๆนะครับเราสามารถชวนครอบครัวเนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศไปกินข้าวฝั่งด้านนอกบ้านก็ได้นะครับ
และที่ชั้นหนึ่งนี้นะครับจะมีห้องน้ำอยู่ด้วยคุณผู้ชมตำแหน่งเนี่ยจะอยู่โซนด้านหลังบ้านฝั่งเดียวกับบันไดนะครับผมภายในเนี่ยนะครับสุขภัณฑ์เขาจะให้เป็น American Standard มานะครับแล้วก็จะมีส่วนอาบน้ำมาให้ด้วยอันนี้เผื่อเวลาเร่งรีบนะก็สามารถที่จะแบ่งมาอาบน้ำที่ชั้นล่างนี้ได้นะครับผมและตรงนี้จะเห็นว่ามีประตูด้านหลังบ้านด้วยนะครับประตูเนี้ยถ้าเป็นบ้าน standard จะเป็นประตูบานทึบนะคุณผู้ชมเวลาเปิดออกไปนะครับก็จะเป็นพื้นที่ส่วนด้านหลังบ้านมีข้อสังเกตนิดนึงเวลาคุณผู้ชมเดินมาต้องระวังหน่อยเพราะว่าพื้นตรงนี้ระดับมันจะลดลงมาค่อนข้างเยอะประมาณสัก15 เซนได้นะครับผมพอเดินออกมาเนี่ยนะครับตรงเนี้ย อยากพูดถึงโครงสร้างพื้นก่อน โครงสร้างพื้นของพื้นที่หลังบ้านตรงนี้นะครับเขาจะลงเสาเข็มไว้เท่ากับตัวบ้านเลยคุณผู้ชม ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเรื่องของการแคร็กหรือการทรุดตัวที่ไม่เท่ากันนะครับ อย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยฝั่งหนึ่งครับเขาทำเป็นพื้นที่ครัวเลยก่อเป็นเคาน์เตอร์นะครับผมทำครัวล้างจานอะไรตรงนี้ได้ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นส่วนซักล้างนะครับ วางเครื่องซักผ้า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นตู้เก็บของอะไรไป ซึ่งการใช้งานจริงๆนะครับ ส่วนใหญ่คนก็จะนิยมทำเป็นครัวที่อยู่ภายนอก หรือว่าทำเป็นพื้นที่ซักล้าง หรือแม้แต่จะปลูกต้นไม้ตรงบริเวณหลังบ้านก็ได้ครับ
ส่วนของบันไดที่นี่นะครับเขาจะเป็นส่วนของบันไดโครงสร้างเหล็กนะฮะแล้วก็จะมีการปูพื้นปิดผิวด้วยแผ่นไม้สำเร็จแบบนี้นะครับซึ่งส่วนของชานพักส่วนแรกเนี่ยจะออกแบบเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะก็เดินได้แบบปกตินะครับแล้วก็ชานพักส่วนที่2เนี่ยจะเป็นส่วนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะมีการซอยเป็นชานพักสามเหลี่ยมอยู่ 2-3 ขั้นอยู่บ้างนะครับก็ตรงนี้ก็เวลาเดินขึ้นลงต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะฮะพอเราขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยครับก็จะเป็นส่วนของชั้น2แล้วนะครับเอาเก้งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ครับ ผมฟึบกระโดดขึ้นมาเลยครับพี่
โอ้โหมาเร็วมากนะฮะ
ว้ามา
ซึ่งที่ชั้น2เนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนจากพื้นแกรนิโตชั้นล่างเป็นส่วนของพื้นลามิเนตนะครับแล้วฟังก์ชันหลักๆก็จะมีอยู่ส่วน3ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำซึ่งทุกห้องนะครับจะมีการออกมาใช้ห้องน้ำร่วมกันที่โถงทางเดินด้านนอกนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับโดยห้องนอนเล็กเนี่ยนะครับเขาจะอยู่โซนด้านหลังบ้านตรงนี้มี2ห้องก็คือตำแหน่งที่พี่ป้านยืนอยู่ห้องหนึ่งกับตำแหน่งที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ห้องหนึ่ง
ครับ ครับ
อย่างห้องที่พี่ป้านอยู่เนี่ยเขาจัดออกมาเป็นห้องนอนนะก็คือวางเตียง3 ฟุตครึ่งไว้ให้นะครับผมมีช่องเปิดด้านหลังบ้านอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนอีกห้องนึงนะครับตรงนี้เขาทำออกมาเป็นห้องทำงานห้องอเนกประสงค์อะไรแบบนี้คุณผู้ชมก็คือวางโต๊ะทำงานวางเก้าอี้นั่งเล่นได้นะครับจะเห็นว่าตำแหน่งของ2ห้องนี้ก็เหมาะกับการที่คนอาจจะมีลูก2คนนะแบ่งกันอยู่คนละห้องก็ได้นะครับผมหรือว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะครับถ้าเรามีลูกคนเดียวก็ให้อยู่ห้องนึงอีกห้องนึงก็จัดมาเป็นห้องอเนกประสงค์ได้หรืออีกหนึ่งทางเลือกครับเนื่องจากว่าโครงการนี้เนี่ยนะครับเขาคิดเผื่อไว้แล้วเผื่อว่าใครอยากจะรวมพื้นที่2ห้องเข้าด้วยกันผนังฝั่งนี้เนี่ยนะครับเขาเลยทำเป็นผนังเบาคุณผู้ชมเราสามารถที่จะทุบเอาผนังฝั่งนี้ออกไปเลยแล้วก็รวมทั้ง2ห้องนี้เข้าด้วยกันกลายเป็นอีกหนึ่งห้องนอนใหญ่ๆได้เลยครับ
ส่วนห้อง Master Bedroom ฝั่งด้านหน้าบ้านนะครับเท่ากับว่าห้องเนี้ยอยู่ฝั่งด้านหน้าใช่ไหมเราก็จะกินพื้นที่ฝั่งด้านหน้าทั้งหมดเลยเท่ากับว่า
ครับ ก็คือกว้าง 5.5 เมตรไปเลย
กว้าง 5.5 เมตรนะฮะอย่างพื้นที่ที่พวกเรานั่งอยู่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โซนของวางเตียง
ครับ อืม
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้มันจะไปเข้าล็อกกับตำแหน่งของตำแหน่งโถงบันไดนั่นเองนะฮะ
อืม
แล้วตรงนี้เราสามารถวางเตียง king size ได้ซึ่งถ้าเราวางเตียง king size ตรงนี้นะครับเราอาจจะต้องสูญเสียพื้นที่วางโต๊ะข้างหัวเตียงไปฝั่งหนึ่งนั่นเองนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาวางให้ดูเป็นมุมสำหรับโต๊ะเครื่องแป้งนะฮะกรณีที่เรามานั่งคุณผู้หญิงมานั่งแต่งหน้าตรงนี้จะตอบรับกับแสงธรรมชาติที่อยู่ฝั่งด้านหลังเก้งนั่นเองครับ
ถัดมานะครับอีกฝั่งหนึ่งของห้องนอนนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถบิ้วเป็นตู้เก็บของอย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยนะครับก็ทำมาเป็นแบบที่เก็บกระเป๋าของคุณผู้หญิงนะครับผมซึ่งตำแหน่งตรงนี้มันจะมีตำแหน่งปลั๊กอยู่ด้วยนั่นหมายความว่าเขาเผื่อไว้สำหรับวางทีวีตรงนี้ได้แต่ผมมองว่าด้วย layout ของห้องนี้อาจจะไม่เหมาะกับการติดตั้งทีวีตรงนี้เนื่องจากว่ามันจะเยื้องกับเตียงเวลาเรานอนดูมันจะเอียงๆนิดนึงนะครับแต่มันสามารถปรับได้คุณผู้ชมเพราะว่ายังมีพื้นที่ตรงนี้เหลืออยู่นะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เว้าเข้าไปบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำออกมาเป็นพื้นที่ walk-in closet นะครับผมเป็นตู้เสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ได้รับแสงธรรมชาติตรงนี้ได้ด้วยแต่ถ้าใครมองว่าเอ้ยผมชอบดูทีวีในห้องนอนอ่ะพื้นที่ตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าเปลี่ยนให้ไปอยู่ฝั่งนี้แทนมาแทนตู้ตรงนี้นะครับแล้วก็ตู้เสื้อผ้าตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นผนังโล่งๆเราสามารถเอาทีวีจอใหญ่มาติดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วตำแหน่งจะอยู่ตรงกับเตียงพอดีเลยเราสามารถที่จะนอนบนเตียงแล้วก็ดูทีวีตรงนี้ได้แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือตรงปลายเตียงตรงนี้คุณผู้ชมวางเป็นโซฟาอีกสักตัวหนึ่งนะครับสัก2ที่นั่งเอาไว้สำหรับบางทีอยากเปลี่ยนบรรยากาศไม่อยากนอนดูบนเตียงก็มานั่งดูบนโซฟาตรงนี้ได้ครับ
ดูโครงการกันมาเสร็จแล้วนะครับ พูดถึงทำเลของโครงการนี้กันนิดนึงครับ Pleno บางนาอ่อนนุชเนี่ยครับจะตั้งอยู่ในซอยกิ่งแก้ว 37 ครับ เข้าจากถนนกิ่งแก้วไปประมาณสัก 2 กิโลเมตร จะถึงทางเข้าโครงการ โดยถนนกิ่งแก้วนี้นะครับเป็นถนนที่เชื่อมต่อระหว่างถนนลาดกระบัง ถนนบางนาตราด ไปจนถึงถนนเทพารักษ์เลยครับ ซึ่งตัวถนนกิ่งแก้วเองนั้นถือเป็นถนนขนาดใหญ่ 4-8 เลนนะครับ มีที่อยู่อาศัยค่อนข้างมาก ทั้งหมู่บ้านแนวราบ ตึกแถวร้านค้าอยู่บนเส้นนี้เองอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าแหล่งซื้อของกินขนาดใหญ่ก็คงเป็นส่วนของตลาดบางพลีใหญ่ ตลาดกิ่งแก้วที่มีแมคโครอยู่ด้วยนะครับ โดยฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะมีส่วนของโฮมโปรโลตัส และถ้าเราเข้าเมืองไปอีกนิดบนเส้นบางนาตราดก็จะมีส่วนของเมกะบางนาครับ หรือว่าถ้าเราจะไปใกล้ๆบนเส้นลาดกระบังนะครับ ก็จะมีส่วนของพาซิโอลาดกระบัง แล้วก็โรบินสันไลฟ์สไตล์ที่อยู่ใกล้ๆกันครับ
และนอกจากนี้นะครับโครงการนี้เนี่ยยังตั้งอยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะครับและยังอยู่กึ่งกลางระหว่าง2ทางด่วนครับก็คือทางฝั่งทิศใต้นะครับจะเป็นทางด่วนบูรพาวิถีฝั่งทิศเหนือครับจะเป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับซึ่งถือว่าใช้เป็นตัวเลือกการเดินทางสำหรับคนใช้รถนะครับสามารถใช้2ทางด่วนนี้เข้าและออกเมืองได้ครับหรืออีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ทำงานในเมืองและอยากจะนั่งรถไฟฟ้าไปครับจากตัวโครงการเราสามารถขับรถไปจอดบริเวณ Airport Rail Link สถานีลาดกระบังได้นะครับผมแล้วก็นั่งรถไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปทำงานในเมืองอย่างเพชรบุรีหรือโซนพญาไทก็ได้ครับ
สรุปภาพรวมของโครงการนี้นะครับ โครงการนี้ตั้งอยู่ในโซนของกิ่งแก้วลาดกระบังนะฮะซึ่งการที่คนจะหาบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าเขาอาจจะหาที่อยู่ใกล้ๆกับโซนของที่ทำงานตัวเองนะฮะ
ครับ อืม อืม
ซึ่งในโซนเนี้ยเขาจะมีแหล่งงานของตัวเองอยู่แล้ว ใกล้ๆกัน
ครับผม
เริ่มจากที่ถนนด้านหน้าเลย บนเส้นกิ่งแก้วเองก็มีทั้งร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะฮะ
โอ้อันนั้นก็เยอะใช่ อาคารพาณิชย์เยอะเลยครับ
ใช่แหล่งธุรกิจ SME นะครับรวมไปถึงใกล้ๆกันคือมีสุวรรณภูมิท่าอากาศยานสุวรรณภูมิรวมไปถึงบนเส้นลาดกระบังนะฮะหรือว่าจะบนเส้นบางนาตราดที่มีส่วนของตลาดบางพลีใหญ่
อืม อืม ครับ อืม
เขาเรียกว่าตรงโซนเนี่ยเป็นแหล่งที่มีแหล่งงานในตัวอยู่แล้ว
ครับ
นะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างนะครับ
อืม
อย่างบนเส้นกิ่งแก้วเนี่ยเชื่อว่าถ้าวันนี้คุณไปหาโครงการบ้านแนวราบที่อยู่ติดกับกิ่งแก้วเองเลยนะ
อืม อืม
ราคาไม่เกิน3ล้านบาทไม่มี
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
ทีนี้ทางเลือกอ่ะการที่หาที่อยู่อาศัยราคาที่ไม่แพงเนี่ยมันก็ต้องขยับเข้ามาในซอยหน่อย
ใช่
อาจจะเป็นตั้งแต่ 500 เมตรไปจนถึง 2 กิโลเมตร อย่างโครงการนี้
อืม
ซึ่งถือว่าโครงการนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่อยู่อาศัยในย่านนี้ครับ แล้วก็ตัวโครงการเองนะครับอยู่ในช่วงราคาประมาณ 2 ล้านกว่าบาทนะครับซึ่งก็อาจจะเหมาะสำหรับครอบครัวเพิ่งเริ่มต้นที่กำลังหาบ้านนะครับแล้วก็จบได้ในราคาพร้อมตกแต่งแล้วไม่เกิน
อืม ครับ อืม
3 ล้านบาทนั่นเองครับ
มาที่ตัวโครงการนะครับ โครงการนี้เนี่ยเป็นทาวน์โฮมที่มีพื้นที่ส่วนกลางที่มีทั้งสวนแล้วก็คลับเฮาส์ที่มีสระว่ายน้ำซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับโครงการทาวน์โฮมใกล้เคียงที่ขยับเข้ามาในซอยเนี่ยนะครับผมบางส่วนเนี่ยบางโครงการเขาก็จะมีแค่พื้นที่สวน
ครับ สวนหย่อมอย่างเดียว
ใช่จะไม่ได้มีคลับเฮาส์อะไรให้ ซึ่งผมว่าการมีคลับเฮาส์มีสระว่ายน้ำมันเป็น benefit ลูกบ้าน อย่างเช่นเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเราอยากให้ลูกๆอ่ะ
ชวนลูกไปว่ายน้ำกัน
ใช่ไปว่ายน้ำคือไม่ได้แค่มาเดินเล่นในสวนอย่างเดียว มีพื้นที่ให้เขาลงไปว่ายน้ำหรือเราไปสอนเขาว่ายน้ำได้เหมือนกับมีกิจกรรมอะไรเพิ่มขึ้นให้กับลูกบ้าน
ครับ
ถือเป็นพื้นที่ที่อยู่ในรั้วบ้านของเรา เราไม่ต้องขับรถออกไปไกล แล้วก็มีความปลอดภัยด้วยนะครับกลับมาที่ตัวบ้าน
ครับ
ตัวบ้านเนี่ยนะครับผมเป็นบ้านทาวน์โฮมที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก ก็คือพื้นที่100กว่าตารางเมตร เหมาะกับครอบครัวเริ่มต้นแหละอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วมีลูกสัก
เริ่มต้นเลย
1-2 คนนะครับอย่างที่มีลูก
ครับ
2 คนเนี่ยอันนี้ก็รองรับได้เพราะว่ามี 2 ห้องนอนเล็กอยู่แล้วในกรณีที่มีลูกคนเดียวนะครับผมว่าก็เหมาะเลย เนื่องจากว่าถึงแม้ว่าเขาจะมี 2 ห้องนอนเล็กเนี่ย แต่สามารถจะรวมเป็นห้องนอนใหญ่ได้เนื่องจากผนังที่กั้นห้องเนี่ยมันเป็นผนังที่สามารถทุบได้เชื่อมโยงห้องกันได้ลองนึกภาพเวลาลูกเรายังเด็กๆอยู่เขาอาจจะอยู่ห้องเล็กได้พอเขาโตขึ้นอาจจะอยากได้โต๊ะทำงานใหญ่ขึ้น
ใช่ อยากได้พื้นที่เยอะขึ้น
มีพื้นที่เก็บเสื้อผ้าเยอะขึ้นนะครับเราสามารถที่จะเชื่อม2ห้องให้เป็นห้องเดียวกันได้เป็นห้องที่ใหญ่ขึ้นเวลาเขาอยู่ไปในบ้านหลังนี้ไปนานๆเนี่ยนะครับเขาสามารถอยู่ได้ตั้งแต่เด็กๆไปจนถึงเขาโตเป็นผู้ใหญ่อยู่ร่วมกับเราโดยมีพื้นที่เพียงพอครับ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดโครงการเสร็จพร้อมอยู่นะครับรวมถึงข้อมูลเจาะลึกแบบนี้ครับก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube ด้วยนะครับและถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับก็เข้าไปอ่านรีวิวกันได้ที่เว็บไซต์
ครับ
thinkofliving.com นะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้รายการคิดเรื่องอยู่ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ